<laughs> ต้องเรียกว่าผมเล่นท่ายาก มันทำเหมือนที่เคยทำไม่ได้ ท่านรู้ไหมฮอร์โมนมันมีปัญหาไปด้วย มันก็ทำให้เรายิ่งแบบว่าเซ็งจัดเข้าไปอีกนะ สวัสดีครับ ชาวใส่ใจกินอยู่เป็นทุกท่าน ผมหายไป รวม 2 เดือนทีเดียว 2 เดือนที่ผ่านมานี้ แทบจะเรียกว่าไม่มีคลิปออกมาทางช่องใส่ใจกินอยู่เป็นเลย เพราะว่าอะไร สาเหตุก็เป็นเพราะว่า ผมดาว คำว่าดาวในที่นี้มันมีที่มาครับ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ แล้วมัน พังเองนะฮะ มันเกิดจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ซ้ายของผมครับ ผม <laughs> ต้องเรียกว่าผมเล่นท่ายากนะ ก็คือ ทำอาสนะโยคะบางท่าครับ ประมาณ 3-4 ท่านะครับ แล้ว มัน ด้วยอายุด้วยความผิดพลาดของการฝึกด้วยนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันบาดเจ็บ ผมมีอาการเอ็นหัวไหล่ซ้ายอักเสบมา ประมาณ 4-5 เดือนแล้ว แล้วก็ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ผมรักษาตัวจริงจังเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าถามว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าดีขึ้นประมาณ 15-20% แต่สิ่งที่อยากจะคุยให้ฟังเนี่ยก็คือว่า พอร่างกายของเรามันมีปัญหาเนี่ยนะฮะ มันกระทบ อีกหลายๆอย่างเลย มันกระทบจิตใจ คือมันเซ็งอ่ะ มันทำเหมือนที่เคยทำไม่ได้ มันออกกำลังเหมือนที่เคยออกกำลังไม่ได้ นะฮะ แล้ว พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บ ท่านรู้ไหมฮอร์โมนมันมีปัญหาไปด้วย ฮอร์โมนที่ผมกำลังพูดถึงในที่นี้ก็คือฮอร์โมนเซโรโทนิน จากการที่ผมเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยนะฮะ 6 วันต่อสัปดาห์นะ ผมโยคะอาทิตย์ละ 3 วัน ผมวิ่งอาทิตย์ละ 3 วันสลับกันไปสลับกันไปเนี่ยนะฮะ แล้วยังไม่รวมพวก weight training อีกเล็กน้อยๆเนี่ย ผมทำเหมือนเดิมไม่ได้ ไอ้เซโรโทนินของผมเนี่ยก็เปลี่ยนไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมนอนไม่ตรงตามเวลาเหมือนเดิมแล้ว สมัยก่อนพอเราออกกำลังกายเป็นประจำนะ ถึงช่วงเวลาหนึ่งสักประมาณ 4 ทุ่มปุ๊บเนี่ยเราหลับแล้ว แต่พอไม่ได้ออกกำลังกายนะฮะ พลังงานมันเหลือ เพราะเรากินเท่าเดิมใช่ไหม พลังงานมันเหลือปุ๊บเราก็เริ่มนอนดึกขึ้น กลายเป็นนอนเที่ยงคืนบ้างอะไรบ้าง ตื่นเช้ามาเนี่ย มันไม่เช้าเหมือนเดิมแล้ว จากเดิมเราเคยตื่นก่อน 6 โมง กลายเป็นตอนหลังมันตื่น 7 โมงบ้าง 8 โมงบ้าง ฉะนั้นไอ้ฮอร์โมนที่ชื่อเซโรโทนิน ซึ่งมันควรจะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่อย่างดีในช่วงตอนกลางวันเนี่ย มันเริ่มออกแบบไม่สม่ำเสมอแล้ว มันก็ทำให้เรายิ่งแบบว่า เซ็งจัดเข้าไปอีกนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยเปลี่ยนไป ผมเนี่ยกลายเป็นคนที่โกรธง่ายขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าฮอร์โมนเซโรโทนินตัวนี้มันมีผลต่อการควบคุมอารมณ์ของเราเอง มันมีผลต่อการที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขหรือว่าอย่างสงบสุขได้มากขึ้น แค่ฮอร์โมนตัวนี้ตัวเดียวท่านผู้ชมเซโรโทนินตัวเดียว นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงฮอร์โมนอื่นๆนะ เช่นฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลที่มันหลั่งออกมาแล้วทำให้ผมกินมากขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเรามีข้อมูลเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนเหล่านี้นะ รวมไปถึงว่าเรารู้ว่าเมื่อร่างกายมีปัญหามันกระทบต่อ จิตใจ มันกระทบต่อฮอร์โมน มันกระทบต่ออารมณ์ได้ ซึ่งเป็นร่างกายจิตใจอารมณ์ฮอร์โมนเนี่ย มันคือ4เสาหลักสุขภาพเนี่ยนะฮะ พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็โอเค เราก็ คือเหมือนว่าเราก็ปล่อยนะ ปล่อยเวลาให้มันอยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งแล้วก็สังเกตตัวเองนะครับ แล้วก็ รักษาใจรักษาร่างกายให้มันดีขึ้น จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งน่ะ กำลังใจของเรากลับคืนมา แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาทำคลิปแบบนี้ให้ทุกท่านได้ มาชมกันแล้วเก็บเกี่ยวข้อมูลเพื่อเอาไปดูแลสุขภาพตัวเองนะครับฉะนั้นวันนี้ผมกลับมาแล้วใส่ใจกินอยู่เป็นเราจะเสิร์ฟคลิป เกี่ยวกับสุขภาพต่อไปให้ทุกท่านดูไปเรื่อยๆ จนกว่าร่างกายผมจะไม่ไหว จนกว่าจิตใจผมจะไม่ไหว จนกว่าอารมณ์ฮอร์โมนจะเหี่ยวลงจะแห้งลง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ